เมนูจากกุ้ง freeze ที่กล้วยกับอาริฟซื้อมาจากเมโทรมาร์เก็ตวันนี้ขอเสนอ สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศกุ้งฉ่ำสไตล์ banana ค่ะเริ่มจากเอากุ้ง
เริ่ม
freeze มาละลายน้ำแข็งแล้วก็พักเอาไว้ก่อนเส้นสปาเกตตี้กล้วยก็จะใช้เส้นเล็กแบบนี้ปริมาณที่จะต้มเอาแค่ครึ่งถุงก็น่าจะพอละเส้นใส่ลงไปต้มในน้ำเดือดเทน้ำมันลงไปด้วยเส้นจะได้ไม่ติดกันใช้เวลาต้มประมาณ
ส่วน ปริ เอา ใช้
สิบห้า นาทีเสร็จก็เทใส่ตะแกรงล้างด้วยน้ำเย็นพักเอาไว้ก่อนสปาเกตตี้ใส่ใบพาสลีย์คือดีกลิ่นหอมสุดๆล้างน้ำให้สะอาดสะอาดพักเอาไว้รอเด็ดจ้ามะเขือเทศเนี่ยก็จะใส่เยอะหน่อยใส่ห้าลูกไปเลยชอบสปาเกตตี้ที่ใส่ซอสมะเขือเทศแบบฉ่ำๆแต่วันนี้ซอสมะเขือเทศก็ดันใกล้จะหมดขวดแล้วค่ะกล้วยก็เลยจะเอามะเขือเทศลูกสดๆมาหั่นใส่ไปเยอะๆแบบนี้เลยก็แล้วกันตามด้วยนำหัวหอมลูกใหญ่หนึ่งหัวหั่นให้เป็นชิ้นพอประมาณไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็เอาใบพาสลีย์มาเด็ดเอาแต่ใบเด็ดประมาณนี้แหละจากนั้นก็สับสับสับซอยซอยซอยสักหน่อยถ้าใบใหญ่เกินไปเดี๋ยวอาริฟเขาไม่ชอบค่ะเดี๋ยวเขาไม่กินทุบกระเทียมในถุงพลาสติกให้ละเอียดละเอียดแล้วก็ใส่ลงในกระทะเตรียมผัดมาค่ะมาดูบานาน่าคนสวยโชว์
ต้ม ส หลัก มะ ไว้ แต่ ค่ะ อืม มา เม็ด เด็ด จาก ถ้าใบ อืม มา
skill การผัดว่าทำยังไงให้แซ่บถึงใจก่อนอื่นขอใส่เสื้อคลุมกันกลิ่นแป๊บเริ่มผัดโดยการเปิดแก๊สเทน้ำมันลงไปและขอกำลังใจจากจุ๊บจุ๊บจุ๊บของสามีด้วย
ก่อน มา และ หืม
หมั่นไส้ผัดกระเทียมจนเหลืองหอมสุกได้ที่เอากุ้งมาใส่ลงไปผัดต่อผัดจนกุ้งสุกดีแล้วก็พักเอาไว้ก่อนกระทะเทน้ำมันใส่อีกครั้งเอาหัวหอมมาใส่ลงไปผัดแค่พอยุบตัวตามด้วยเอามะเขือเทศหั่นมาใส่ลงไปผัดแค่แป๊บเดียวมาเริ่มปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองซอสซีอิ๊วดำซอสหอยนางรมน้ำตาลสี่ช้อนชาปรุงรสตุรกีพริกไทยดำป่นซอสโหระพาสองช้อนขนมหวานจากนั้นก็ผัดจนซอสเครื่องปรุงทุกอย่างกับมะเขือเทศเละแล้วก็แฉะกลายเป็นน้ำซอสเข้มข้นสะใจแบบนี้นำเส้นสปาเกตตี้มาเทใส่ลงไปผัดให้เข้ากันกับซอสได้ไปสักพักเส้นดูดน้ำซอสเข้าไปซอสก็จะแห้งและหนืดข้นขึ้นนำกุ้งที่พักไว้มาใส่ลงไปได้ตามด้วยซอสมะเขือเทศที่เหลืออยู่นิดหน่อยเอามาบีบใส่ลงไปให้หมดขวดเลยซอสพริกแบบเผ็ดด้วยใส่ลงไป
ผัด ก็ ผัด ตั้ง อืม ก็ ก็ อืม อืม น้ำ ผง พริก อืม จาก จน นำ ผัด ให้ ซอส นำ ตาม เอา ซอส คน
ทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งแล้วก็ใส่ใบพาสลีย์ลงไปได้ดูสิคะทุกคนสปาเกตตี้ซอสฉ่ำมากเวอร์และมีแค่เธอที่ได้กินนะไอ้เต้าอารีเรื่องอาหารนะมันก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะชอบรสไหนก็ใส่รสนั้นทำเลยไม่มีผิดถูกผัดเสร็จแล้วก็ตักใส่จานสิคะจะรออะไรใส่ลงไปให้หมดทั้งสองจานเลยแต่ใส่จานของกล้วยเยอะกว่านิดนึงนะน่ากินมากกำลังร้อนๆเลยค่ะ
แล้ว ดู และ เรื่อง ชอบ ผัด ใส่ แต่ นะ นี่สปาเกตตี้มาแล้วครับอารี
ขอบคุณครับ
น่ากินไหม
น่ากินมาก
อ่ะลองชิมเลยครับ
ๆไอซี่ครับ
สปาเกตตี้กุ้งสปาเกตตี้กุ้ง Ketchup yolk baby today I have to use ไอ้ patates a lot not
Patates, domates.
<laughs> Domates domates คือมะเขือเทศนะคะ
I think with domates, domates yummy more I think.
This นะ
Mm-hmm.
อาริบอกว่า มะเขือเทศแบบนี้อร่อยกว่า ใส่ซอสมะเขือเทศเยอะๆ With ketchup ชก not good เลย
I think yes.
Same this good more เลย
Yes.
อืม
Gung.
Yes กุ้ง อาริบอกว่าใส่มะเขือเทศเยอะๆแบบนี้อร่อยกว่า เป็นซอสแบบนี้อร่อยกว่า เพราะว่าเมื่อก่อนนะกล้วยจะชอบใส่ซอสมะเขือเทศเยอะๆฉ่ำๆ แต่วันนี้ซอสมะเขือเทศดันไม่มี คือมีนิดเดียว กล้วยก็เลยใส่มะเขือเทศเป็นลูกๆไปเต็มเลย ถ้ามันเป็นซอสมะเขือเทศนะ เยี่ยมเหรอ
เยี่ยม
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
อู้ซูเปอร์เลย
Süper.
number one today โอเค
Mhm.
โอเค เข้าใจละ งั้น ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศเยอะๆแบบนี้ อืม อาริฟชอบแบบนี้ แต่ว่ากล้วยยังไม่ได้ชิมเลย เดี๋ยวกล้วยลองชิมดูก่อน อาริฟชอบกุ้งใช่ไหม
Arif Shop Gung.
อาหารทะเลนะ Danish food นะ
Mhm.
อาริฟชอบกุ้งที่สุด นะคะทุกคนอาหารทะเล กุ้ง and fish
Gung.
ฮ่ากล้วยถามว่ากุ้งหรือว่าปลา เขาบอกว่ากุ้ง เขาชอบกุ้งมากกว่าปลา
อร่อยมาก
หืม น่ารักจัง
ๆอ่า
<laughs> ร้อนใช่ไหมร้อน
บอนอน
<laughs> ถ้าอาริฟชอบพี่กล้วยก็มีกำลังใจทำให้อาริฟกินอีกนะ มาค่ะ เดี๋ยวพี่กล้วยจะมาลองชิมนะคะ แบบว่าใส่มะเขือเทศเยอะๆเป็นน้ำซอสแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ มันอร่อยกว่าใส่ซอสมะเขือเทศแบบฉ่ำๆเหมือนที่เคยทำมาหรือเปล่า ลองชิมดูนะจ๊ะ อืม อร่อยจริง เออว่ะ มันอร่อยแบบ แต่ว่ามันก็อร่อยแบบไม่เข้มข้นมากเท่าซอสมะเขือเทศนะ ถ้าใส่ซอสมะเขือเทศฉ่ำๆก็จะเข้มข้น แต่อันนี้มันอร่อยแบบสดชื่น อร่อยแบบธรรมชาติ เข้าใจปะ อืม ได้ได้อุ้ย ร้อนๆเลยทุกคนดูดิ ควันเลยดูดิ อืม อืม ขอกุ้ง ขอกุ้ง อืม ทุกคน ไอ้กุ้งเนี่ยมันทำไมมันเด้งมากขนาดเนี้ย มันเด้งมากไอ้กุ้งแช่ฟรีซตัวเนี้ยเขาทำอะไรเขาทำยังไงวะ แล้วมันไม่ยอมหดนะ คือปกติซื้อกุ้งสดๆมาใช่ไหม ถ้าผัดไปนานมันจะหด แต่อันเนี้ยมันไม่ยอมหด เขาทำยังไงอ่ะ เขาไปแช่เบกกิ้งโซดาเหรอ เขาแช่เบกกิ้งโซดาเหรอ หรือว่าเขาทำไงวะ นี่มันเด้งมาก แต่ไม่รู้มันจะอันตรายไหมนะ เขาไปทำอะไรมาก็ไม่รู้แต่มันอร่อยอ่ะอืม อืม กุ้งแบบเด้งมากอ่ะ คือก็ไม่รู้นะ แต่จะไปซื้อมาอีก จะไปซื้อแต่ยี่ห้อนี้แหละถ้างั้นอ่ะ คือมันเด้งจริง ถ้าไม่เจอแบบว่ากุ้งราคาถูกๆก็จะซื้อตัวนี้แหละ แช่ฟรีซแบบนี้แหละ เพราะว่ามันตัวใหญ่ด้วยไง แล้วมันก็แบบ กรอบไง คือแบบว่ามันกรอบเด้งจริงๆนะทุกคน ก็อยากให้ลองอ่ะทุกคน ถ้าใครเป็นสะใภ้ตุรกีลองไปซื้อกุ้งยี่ห้อนี้มา มากินดู ทุกคน จริงๆ ทำยำทำอะไรโอ้ยอร่อย อืม งงมากเลยเขาทำได้ไงวะ เขาใส่อะไรวะ ใส่อะไรแช่น้ำวะ อืม อืม เด้งมาก อร่อยมากเลยอ่ะ อืม สุดยอดสปาเกตตี้วันนี้ สุดยอดมาก อืม ผ่าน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 
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย